เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่า #บวชเอ็มเนี่ยคืออะไรและมีความเกี่ยวข้องกับน้องไบร์ทยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับแต่อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ก่อนนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตก่อนใครเลย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตัววุ่นวายกับอาร์มนะครับคลิปนี้เนี่ยอาจจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง #บวชเอ็มกันนะครับคือเมื่อเช้าเนี่ยอาร์มก็ถ่ายทวิตเตอร์ไปเรื่อยๆใช่ไหมจนมาเจอ #บวชเอ็มนะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับน้องไบร์ทด้วยก็เลยวันนี้นะครับมาสวมบทบาทเป็นยอดนักสืบโคนันนะครับในการไปตามสืบเรื่องราวมาให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เรื่องราวก็คือเมื่อประมาณปี 2017 หรือเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ยครับน้องไบร์ทเคยแอบแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มไลน์ของบ้านแฟนคลับนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตามกลุ่ม LINE Square หรือบ้านแฟนคลับต่างๆเนี่ยบางทีนะครับอาจจะมีศิลปินนะครับแอบแฝงตัวเข้าไปเป็นแฟนคลับของตัวเองแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งน้องไบร์ทก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแอบแฝงตัวเข้าไปทำทีว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของตัวเองซะอย่างนั้นแล้วเข้าไปนะครับโดยใช้ชื่อว่า e จุดแล้วก็แนะนำตัวในนั้นนะครับว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อเอมนะคะโดยใช้รูปโปรไฟล์นะครับเป็นรูปน้องเม่นนะครับที่ตัวเองน่ะเคยเลี้ยงไว้นั่นเองนะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเอมนะครับแต่เอ๊ะแล้วคำว่าบวชเนี่ยมาจากไหนกันแน่นะครับคือหลังจากนั้นนะครับน้องไบร์ทก็ได้เผยตัวตนไปนะครับว่าเนี่ยน้องไบร์ทเองนะครับน้องไบร์ทวชิรวิชญ์แอบมาเป็นแฟนคลับของตัวเองซะอย่างนั้นนะครับ
ฮัลโหลครับ นี่คือกรุ๊ปไบใช่ไหมก็ เมื่อเช้าที่ไปแกล้งขอโทษนะเดี๋ยว ไว้เจอครั้งหน้าน้องเอมจะหาอะไรมาทดแทนนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยแฟนคลับตัวจริงนะครับก็เรียกน้องไบร์ทว่าน้องบวชนั่นเองนะครับแล้วบวชเนี่ยมาจากคำว่า Bright VC นะครับหรือ Bright วชิรวิชญ์ ชีวอารีชื่อเต็มของน้องนั่นเองเมื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็น B V แล้วก็ C นะครับถ้าเกิดเขียนเป็นภาษาไทยอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นบวแล้วก็ซอนะครับมันก็เหมือนคำว่าบวชเนาะแต่มันจะเป็นแบบบวช ซึ่งมันจะดูแบบอ่านยากเหลือเกินก็เลยเป็นคำว่าอ่ะบวชแล้วก็แล้วกันนะเหมือนแบบบวชพระบวชชีบวชเณรอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็เลยเรียกน้องไบรท์ว่าน้องบวชนั่นเองครับ
ครับนี่น้องเอมเองนะคะ ต่อไปนี้ก็ช่วยตั้งใจทำงานด้วยครับไม่งั้นน้องเอมจะไปตีนะ
นี่แหละก็เลยเป็นที่มาของ #บวชเอมนั่นเองนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะเมื่อปี 2017 เนี่ยเขาว่ากันว่าน้องไบรท์เนี่ยมีฉายาด้วยนะครับนั่นก็คือเคะราชินีโอ้โหชื่อดูน่ารักมากเลยนะครับแต่เอ๊ะเคะราชินีเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเคะนะครับเป็นศัพท์คำหนึ่งของสาววายนั่นเองแล้วก็สงสัยอีกใช่ไหมว่าสาววายเนี่ยคืออะไรวายเนี่ยเป็นตัวย่อมาจากคำญี่ปุ่นนะครับคำว่ายาโออิและคำว่ายูริครับคำว่ายาโออิเนี่ยก็คือความรักระหว่างผู้ชายและผู้ชายครับส่วนคำว่ายูริเนี่ยเป็นความรักระหว่างผู้หญิงและผู้หญิงครับ สาววายนะครับเขาก็จะมีคำศัพท์เฉพาะของตัวเองนะครับก็คือคำว่าเคกับคำว่าเมะนะครับเคเนี่ยมาจากคำว่าอุเคนะครับหมายถึงฝ่ายรับนั่นเองถ้าดูง่ายๆเนี่ยก็คือเหมือนน้องทายนะครับในเรื่องเพราะเราคู่กัน 2gether the series นะครับและอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเมะนะมาจากคำว่าเซเมะจะเรียกสั้นๆว่าเมะหรือว่าเซก็ได้นะครับแปลว่าฝ่ายรุกก็คือสารวัตรในเรื่องเพราะเราคู่กัน 2gether the series นั่นเองนะครับคือแบบหูรุกตลอดเลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติแยกย่อยลงไปอีกนะครับว่าเคเมะแต่ละประเภทเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแต่ถ้าพูดคลิปนี้เนี่ยมันคงจะยาวมากๆนะครับอาร์มขอเก็บไปพูดในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับแต่ในคลิปนี้นะจะมาพูดถึงเคะราชินีนะครับซึ่งเป็นฉายาที่น้องไบรท์เนี่ยได้เมื่อปี 2017 นะครับโดยคุณสมบัติของเคะราชินีเนี่ยก็คือ 1 เลยจะเป็นคนที่แบบขี้วีนขี้เหวี่ยงอารมณ์เสียเอาง่ายๆมากๆเลยนะครับ2เนี่ยเคะราชินีเขาจะเป็นคนที่แบบชอบสั่งนู่นนี่นั่นมากเลยนะครับเป็นแบบคนที่แบบขี้บ่น bossy จู้จี้จุกจิกอะไรประมาณแบบนี้ครับคืออยากจะได้อะไรก็ต้องได้แบบนั้นนะครับเปรียบเสมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นจักรพรรดินีเลยก็ว่าได้นะข้อที่3นะครับเคะราชินีเนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนเมะธรรมดาให้กลายเป็นเมะทาสเพื่อรับคำสั่งและทำตามคำสั่งของตัวเองตลอดเวลานั่นเองครับ และอย่างที่4นะครับเคราชินีเนี่ยก็จะมีอาการซึนเดเระเข้าแทรกด้วยนะครับอาการซึนเดเระเนี่ยก็คืออาการปากไม่ตรงกับใจนั่นเองครับแต่เอ๊ะน้องไบรท์เนี่ยเป็นเคจริงๆเหรอครับ อย่างนี้น้องวินก็ต้องเป็นเมะสิใช่ไหม <laughs> เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เอาไปว่าพอหอมปากหอมคอก็แล้วกันเนาะแต่ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์หรือว่าแชร์ไปเพื่อนๆดูก็ได้นะครับหรือคนไหนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้ลากันไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ารับรองว่าอาร์มจะนำเรื่องราวอัปเดตแบบนี้มาฝากกันอีกแน่นอนก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้อาร์มด้วยนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย